สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นการเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อ ของนักเรียนนะครับ เอ่อ ตอนนี้มีปัญหาว่าบางคนที่ส่ง ใน classroom นะครับ ไม่ได้ เปลี่ยนชื่อเป็นมีเลขที่นำหน้านะครับทำให้การตรวจ ยากลำบาก นะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อก็ง่ายๆ ก็คือให้เรียน เข้ามาที่ Gmail ก่อน นะครับ Gmail ของโรงเรียน Gmail นั้นต้องเป็น Gmail ของโรงเรียนเท่านั้นนะครับ นักเรียนถึงจะสามารถส่งงานใน Classroom ได้ นะครับ Gmail ต้องเป็น Gmail ของโรงเรียน นะ ถ้า Gmail ของโรงเรียนจะ เป็น at sign c n a dot ac dot th นะครับ ทีนี้ เรามาเปลี่ยนชื่อกันนะครับ ปกตินักเรียนจะชื่อของเรียนจะ ไม่มีนำหน้าด้วยเลขที่นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือให้เรียนมาที่ Google บวก นะครับ หรือว่า Google Plus นะครับ ถ้าใครเข้ามาครั้งแรกก็เจอหน้าให้เปลี่ยนชื่อเลย แต่ถ้าใครยังไม่ได้เคยเปลี่ยนชื่อให้มาที่โปรไฟล์ นะครับ แล้วมาคลิกตรงคลิกเพื่อแก้ชื่อ นะครับ ปกตินะครับ สมมุติว่าของครูยังยังไม่ได้เปลี่ยนก็จะเป็นชื่อเชยรมอย่างเดียวนะครับ ถ้านักเรียนเลขที่ หนึ่ง ถึงเลขที่ เก้า ให้ใส่ ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์เก้า นะครับ ถ้าเป็นเลขที่อื่นๆ ก็เปลี่ยนตามปกติ อย่างเช่นเลขที่ สี่สิบห้า ก็ใส่ สิบห้า แล้วบันทึก นะครับ ชื่อของนักเรียนก็ จะเปลี่ยน นะครับ จาก ที่ไม่มีเลขที่นะครับ ทีนี้ในการส่งงานใน Classroom ก็จะ มีเลขที่ นำหน้า นะครับ ขอให้เรียนเปลี่ยนชื่อทุกคนนะครับ ใครไม่เปลี่ยนถือว่า ไม่ ไม่สามารถที่จะตรวจงานใน Classroom ได้นะครับ